สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้วโจนูโว โดนประชาชนรุมยำเละ หลังลั่น เราอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้ว ฮาร์ท สุทธิพงษ์โต้กลับโจนูโว พี่ลอยคอมาหลายปี ตั้งแต่น้องช่วยเปลี่ยนตัวกัปตัน งานนี้เดือดสุดๆ หลังคอมเมนต์เห็นต่างกันสนั่นหลังจากที่โจนูโวได้โพสต์ข้อความเราอยู่ในเรือลำหนึ่ง เป็นเรือที่มีรูรั่วหลายแห่ง บางคนตะโกนด่าโวยวาย บางคนกรีดร้องไห้ไม่หยุด บางคนยื่นเท้าลงราน้ำ ปากด่าทอนายท้ายตลอดเวลา บางคน ป้องปากกระซิบเล่าข่าวปลอมสู่กัน บางคนแอบเจาะรูเพิ่ม บางคนก้มหน้าวิดน้ำเงียบๆ บางคนพยายามอุดรูรั่ว บางก็ปลอบโยนให้กำลังใจคนอื่น อย่าลืมว่าเราอยู่ในเรือลำเดียวกัน พร้อมแคปชั่นว่าจริง ขณะที่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองก็กดไลค์ท่ามกลางโลกโซเชียล เข้ามาคอมเมนต์เห็นต่างกันอย่างดุเดือด บ้างก็เห็นด้วย บ้างก็ตั้งคำถามเห็นต่างอย่างเช่น ถูกต้องเลยค่ะ ทุกคนต้องช่วยกัน ไม่ใช่ปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทำและรับผิดชอบ พอทำได้ไม่ถูกใจก็ด่า แต่พอบอกให้ช่วยทำก็ไม่ทำอะไร ใช้ปากเป็นอย่างเดียว มองเห็นสติและวุฒิภาวะของคนชัดเจนก็เวลาแบบนี้ มันคือเวลาที่ทุกคนต้องช่วยกัน แต่โลกโซเชียล กลับเติมพลังลบบั่นทอนกัน เห็นด้วยค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาต่อว่ากัน แต่ต้องร่วมแรงร่วมใจกันก่อน ขณะที่คอมเมนต์เห็นต่างเดือดสนั่นถึงกัปตันเรือว่า ชัดเจนครับ เป็นผมจะกระโดดถีบกัปตันตกทะเลตายก่อนคนแรก เพราะผู้นำโง่เราจะตายกันหมด คนต่อไปก็พวกผู้ช่วยกัปตัน ถีบลงทะเลกันให้หมด หมดคนโง่ๆเราก็จะรอด แล้วถ้ากัปตันเรือไม่มีประสบการณ์ และไม่ฟังลูกเรือ บังคับเรือไปในทางที่ผิด มุ่งหน้าสู่มรสุมลูกเรือก็ต้องตายกันหมดหรอคะ อันนี้งงค่ะ เรือลำเดียวกันก็ถูกนะคะ แต่คนบนเรือทำหน้าที่ดีแล้วหรือยัง เหมาะแล้วหรือยัง โดยเฉพาะกัปตัน มันเกินคำว่าช่วยกันมานานขนาดไหนแล้วคะ เราต้องยอมรับความจริงกันได้แล้วค่ะ ว่าสิ่งที่มันแย่ลงทุกๆขณะนี้ปัญหามันเกิดจากการบริหารที่ล้มเหลวค่ะ ซึ่งล่าสุดขณะที่นักร้องหนุ่มคุณฮาร์ท สุทธิพงษ์ ทัศน์พิทักษ์กุล ได้โพสต์ข้อความโต้กลับโจนูโว ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเผยว่า เรียนน้องโจที่เคารพ เรื่องรัวรั่วนี่ พี่ถือว่าเป็นเรื่องของพวกน้องแล้วกันนะครับ เพราะพวกพี่ลอยคอในทะเลมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่พวกน้องๆช่วยกันเปลี่ยนตัวกัปตันเรือ อิอิอิ เรากระเซาเล่นนะเพื่อน ว่างๆ มาเล่นดนตรีด้วยกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แต่หากคนบังคับเรือไม่ดีไม่รู้วิธีแก้เรือรั่ว คนในเรือก็จะตายกันหมด ควรเปลี่ยนให้คนรู้จักวิธีอุดเรือรั่วมาทำดีกว่าไหมคะ แล้วเราทุกคนจะรอดไปด้วยกัน เรือก็ปล้นเขามา จากนั้นก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกัปตัน แถมเป็นกัปตันที่เฮงซวย พาลูกเรือและกองเชียร์ออกท้องน้ำ ด้วยความระทึกถึง 7 ปี ใช้น้ำมันหรือเงินจนแทบจะหมด ต้องกู้แล้วกู้อีกจนแทบไม่มีที่ให้กู้ จึงต้องปล่อยกองเชียร์ให้ลอยคอแบบตัวใครตัวมัน ไม่งั้นเรือคงไปไม่ถึงฝั่ง สมน้ำหน้ากองเชียร์จริงๆ อดตายกันหรือยัง สนับสนุนคุณฮาร์ทครับ หัวใจประชาธิปไตย คุณได้ใจผมไปเต็มๆเลยครับ ชอบเฮียแกจริงๆนะ สนับสนุนคุณฮาร์ทครับ เรือก็ทำมาจากขี้เลื่อย อุดยังไงก็ไม่อยู่หรอกครับ เปลี่ยนเหอะ อย่าฝืนไปอุดเลย นับวันก็ยิ่งผุ ใกล้จะได้เผาแล้วครับ ใช่ครับคุณฮาร์ท อุดมา7 ปีแล้วไม่หยุดรั่วสักที มีแต่ลูกเรือตายไปทุกวัน อยากให้ ปักโจมองเห็นความจริงบ้างไม่ใช่ ตาบอดหูหนวกไม่มองเห็นลูกเรือทยอยตายทุกวันเลย ให้กำลังใจคุณฮาร์ทครับ ทางรอดเดียวของประเทศไทย จะพ้นภัยต้องเปลี่ยนประยุทธ์เป็นทักษิณ ขบวนการปลุกความเชื่อมั่นในตัวอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ต่างแดนเริ่มก่อรูปผ่านสื่อดิจิตอลมาตั้งแต่ต้นปีและมาถึงวันนี้ดูเหมือนคลังสมองของกลุ่มแคร์ประเมินว่าสถานการณ์เริ่มสุกงอม จึงเสนอคำขวัญทางยุทธวิธี เปลี่ยนม้ากลางศึกหรือเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย แกนนำกลุ่มแคร์เชื่อว่าผู้นำรัฐไทยในปัจจุบันส่อว่าจะพาประเทศชาติดำดิ่งสู่รัฐล้มเหลวในมิช้า จนเกิดการตั้งคำถามว่าเปลี่ยนม้ากลางศึกอย่างที่หลายประเทศทำด้วยการใช้มติมหาชน จนประสบความสำเร็จจะสามารถพาประเทศหลุดพ้นจากมหาวิกฤตได้หรือไม่ ท่ามกลางอภิมหาวิกฤตโควิด ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจทะลุหลักหมื่นต่อวันภายในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มกำลังพลิกวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำรัฐบาล หากย้อนไปฟังการสนทนาระหว่างคุณโทนี่ทักษิณชินวัตรกับแฟนคลับเพื่อไทย เมื่อวันอังคารที่แล้วจะเห็นว่ามีการชงประเด็นคำถามทำนองว่าถ้าคุณโทนี่เป็นนายกคงทำโน่นนี่นั่น อย่างเช่นมีคำถามว่า ถ้าตอนนี้คุณโทนี่เป็นนายกคนไทย ก็คงได้ฉีดวัคซีนเกินครึ่งแล้ว มีวัคซีนเหลือทำวัคซีน tourism ก็คงจะได้รับเงินชดเชย เศรษฐกิจฟื้นตัว เตียงไม่มีวิกฤต ได้ไฟเซอร์โมเดอร์นาฟรี ทำไมนายกคนปัจจุบันทำไม่ได้ ทำไมไม่หาคนดีๆ มาอยู่ข้างๆตัว คุณโทนี่หรือคุณทักษิณตอบอย่างมั่นใจ ว่าถ้าผมอยู่คงมีอย่างที่พูดจริงไหมก็คงจริง เงินก็มีไม่ต้องรอให้ใครมาบริจาค มาบริจาคไม่รับ ไม่เท่ priority ในการใช้เงินไม่ได้จัดไว้ หากส่องเข้าไปดูในทวิตเตอร์และ Facebook ของฝ่ายประชาธิปไตยสีแดง ก็จะเห็นการโพสต์เรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมาเป็นนายก หรือถ้าคุณทักษิณอยู่ เราคงได้ฉีดไฟเซอร์ อะไรทำนองนี้ทักษิณเหมือนนักมวยได้แรงเชียร์ จึงวิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแบบไม่ไว้หน้า ผู้นำของเราเป็นทหารมาทั้งชีวิต แล้วการปฏิบัติหน้าที่คือ การปฏิบัติราชการ ใช้งบประมาณเป็นแต่ไม่เข้าใจคนทำมาหากิน เขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหม อย่างนี้มันก็เหลือด้านเดียว ถึงเวลาอบรมอย่างเดียว One way communication มันเป็นธรรมชาติ บังเอิญช่วงหลังวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำของพลเอกประยุทธ์ ระหว่างการต่อสู้กับสงครามโรคระบาดค่อนข้างติดลบ ในสายตาประชาชนทั่วไป พูดง่ายๆ เหมือนบิ๊กตู่กาดตกเสียเอง ฝ่ายตรงข้ามจึงรุกไล่ ใส่ไม่ยั้ง เหมือนการโหมกระแสเปลี่ยนม้ากลางศึกในเวลานี้ สิ่งที่หมอเลียบ นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี พยายามปั่นกระแสเปลี่ยนผู้นำชาติพ้นภัย ก็เพราะมองเห็นขบวนบุคลากรทางการแพทย์ที่เริ่มขยับออกมาเรียกร้องกรณีวัคซีนป้องกันโควิด โดยมาตามนัดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มหมอไม่ทน และบุคลากรสาธารณสุขนำโดยนายแพทย์สันติ กิจวัฒนาไพบูลย์ ยื่นหนังสือถึงชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ผ่านเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร และตัวแทนพรรคการเมือง เรียกร้องให้เร่งรัดการนำเข้าวัคซีนโควิด-19 ชนิด mRNA เป็นวัคซีนหลักเพื่อป้องกันการเสียชีวิต และควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ในประเทศไทย การเคลื่อนไหวของบุคลากรทางการแพทย์ สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อรัฐบาลประยุทธ์ในระดับที่ไม่ธรรมดา แม้ข้อเรียกร้องยังจำกัดอยู่แค่เรื่องวัคซีนป้องกันโควิด แต่ในทางการเมืองก็บ่งชี้ว่า รัฐบาลกำลังถูกต่อต้านจากกลุ่มหมอเภสัชกร และบุคลากรด้านสาธารณสุข ที่น่าสนใจคือ เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ รวม 5 กลุ่มได้แก่ กลุ่มหมอไม่ทน ภาคีบุคลากรสาธารณสุข สภาเภสัชกรรม ชมรมเภสัชชนบท และสหพันธ์นิสิตนักศึกษาเภสัชศาสตร์แห่งประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นบุคลากรด่านหน้าที่กำลังสู้รบกับโควิด หากวันข้างหน้า เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์ 5 กลุ่ม ยกระดับจากปัญหาสาธารณสุขเป็นเรื่องการเมืองเมื่อใดรัฐบาลก็คงอยู่ยาก ส่วนความเคลื่อนไหวบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไทยไม่ทน กลุ่มประชาชนคนไทย กลุ่มราษฎร ปัญหาจำนวนมากของผู้เข้าร่วมยังไม่มากมายเหมือนในโซเชียล สิ่งที่น่าจับตาคือคาร์ม็อบของสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ส่อว่าจะมีคนเข้าร่วมมากขึ้น ซึ่งจะจัดเป็นครั้งที่2ในวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคมนี้ก็คือในวันนี้นี่เอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี